ช่วงที่2เป็นเรื่องของคนอยากจะได้เงินเยอะๆอยากจะลงทุนในสิ่งที่มีผลตอบแทนที่เยอะแต่มันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากสำหรับกรณีนี้นะครับบางคนโดนหลอกเยอะกว่านี้อีกคาดหวังวาดฝันไว้ว่าจะได้นู่นได้นี่แต่กรณีนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะฮะว่าการเล่นหุ้นเนี่ย
ค่ะ อืม หลอกเล่นหุ้นหรือเปล่า
โอ้ นี่ภาวะไหน
นี่
ความเครียดหรือเปล่า
<laughs> ฉันจะบอกว่าฉันไม่เครียด
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าของถูกของฟรีไม่มีในโลกแต่อัดยายซื้อขนมยายเนี่ยมีจริงเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าน้องกฤษไปลงทุนใช่ไหมจ่ายไป100,000
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าสัปดาห์หนึ่งก็จะมีปันผลมาให้สมมติปันผล
ครับ
20,000 อ่ะ
อืม
สัปดาห์ที่1ก็ 20,000 ก็เงิน
อ๋อได้มาด้วย
คุณนั่นแหละ
เงินตัว
ได้มา
เงิน
เอง
ด้วยอืม
คุณนั่นแหละเอามาให้คุณเสร็จปุ๊บเนี่ยก็หายติดตามตัวไม่ได้พร้อมกับเชิดเงินต้นไปแบบนี้จูงใจอะไรไหมจูงใจ
ค่ะ
อืม
เพื่อที่จะสมมติกรีดลงไป100,000แสนที่2ต้องไปแล้ว
ค่ะ
ฮะ
เพราะว่าสัปดาห์ที่2จะได้คืนมา 40,000นี่แหละคือกลยุทธ์
ใช่ ไม่เลยบอกว่ากรณีนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยอ่ะถ้าคุณเปิดพอร์ตเล่นหุ้นเองอ่ะ
ใช
มี่เงินขนาดเป็นแสนเพื่อที่จะไปลงทุนกับเขาเนี่ยคุณเล่นหุ้นเองนั่งดูตารางเองสนุกกว่าเยอะเลย
ค่ะ อืม
นี่คนที่มาหลอกมาโกงเนี่ยเขาก็ต้องมีวิธีพูดคุยเพื่อที่จะให้แรงจูงใจมากๆให้
อืม ครับ
ว่าเขาอาจจะรู้
สิ่งที่ เอาไปเอาไปเอาไปอย่างเงี้ย
ลึกว่าหุ้นตัวไหนมันจะขึ้นจะลงจะเก็งได้อะไร
ใช่
อ๋อมี insight ว่างั้น
อย่างเงี้ยประมาณนั้น
ไม่งั้นเขาไม่เป็นมิจฉาชีพหรอก
ค่ะ มิจฉาชีพแบบนี้ต้องไปติดตามจากธรานุตางาผักแว่นค่ะ
ตัวเลขเปอร์เซ็นต์เงินปันผลที่สูงขึ้นตามจำนวนเงินลงทุนที่เพิ่มขึ้นเป็นสิ่งที่สร้างแรงจูงใจให้กับผู้เสียหายกลุ่มนี้จนต้องยอมนำเงินมาลงทุนกับชายคนหนึ่งที่รู้จักกันผ่านเพื่อนร่วมงานได้ชักชวนให้ร่วมเล่นหุ้นโดยอ้างว่าได้เงินแบบง่ายๆและไม่เสียค่าใช้จ่ายในการลงทุนพร้อมทำให้ผู้เสียหายเชื่อใจในตอนแรกเพราะต่างได้รับเงินปันผลตามเปอร์เซ็นต์ที่ระบุไว้ในโปรโมชั่นจริงและได้รับตรงตามเวลามาโดยตลอด
เขาจะระดมทุนมาเพื่อไปเทรดค่าเงินต่างประเทศ โดยผ่านโบรกเกอร์และทุนของเขาน้อยน้อยเกินไป เขาต้องการระดมทุนจากคนรู้จักเพื่อนๆเนี่ยน้องๆอะไรเงี้ย ก็คือระดมทุนมา เขาบอกอยากได้ยอดประมาณ 3 ล้านเพื่อที่จะมาเทรดค่าเงินตรงนี้ เพราะว่าถ้ายอดน้อยไปเนี่ยโอกาสที่เสียมันจะสูง คือหนึ่งเขาปันผลสูงค่อนข้างสูง ซึ่งถ้าผมก็คิดนะว่าถ้ามันสูงเกินไปเนี่ยการที่จะไประดมทุนข้างนอกมาเนี่ยมันต้องเยอะมากและอย่างนึงเขาไม่ได้บอกว่าให้เราต้องไปหาคนมาเพิ่มนะ เราก็เลยแบบ มันก็น่าจะอาจจะจริงนะ
จนกระทั่งช่วงเดือนพฤษภาคม 2557 สมาชิกที่ร่วมลงทุนบางส่วนเริ่มไม่ได้รับเงินปันผลตามกำหนดจึงติดต่อเพื่อทวงถามเงินปันผลกับชายคนดังกล่าวแต่ได้รับข้อความผ่านแอปพลิเคชัน LINE โดยระบุอ้างว่ารอการตรวจสอบเงินจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้ยังไม่สามารถถอนเงินออกจากบัญชีมาจ่ายปันผลให้กับสมาชิกผู้ร่วมลงทุนได้แต่ขณะเดียวกันพบว่าได้มีการออกโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมเพื่อจูงใจผู้ร่วมลงทุนรายใหม่
คือมันก็กลายว่ามันก็อ้างอย่างนี้มาเรื่อยๆจนสุดท้าย มันไม่ไหวแล้วคนมาบี้เขาเขาเลยบอกว่าพอร์ตมันตายไปแล้วตั้งแต่3 เดือนตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาแล้ว
พอตายเมื่อ3 เดือนที่แล้ว
ใช่คือที่ผ่านมานี่คือหลอกทั้งหมดเลยจริงๆก็ยอมรับได้นะถ้ามันตายจริงแต่คราวนี้เขาไม่เอาหลักฐานอะไรมาให้ดูเลยพอร์ตเผิดไม่มีให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ผู้เสียหายยอมรับอีกว่าตลอดเวลากว่า1 ปี ต่างไม่เคยเห็นหน้าตาโปรแกรมการเล่นหุ้นตามที่ชายคนดังกล่าวแอบอ้าง รวมทั้งไม่เคยได้รับเอกสารหลักฐานใดๆ มีเพียงการโอนเงินลงทุนและรับเงินปันผลผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้น
จะเป็นแบบว่ามีคนทำ Google Document อย่างเงี้ยค่ะ รวบรวมคนในกลุ่ม แล้วก็สรุปยอดให้เขาเป็นคนโอนเข้ามา ก็เริ่มเอะใจช่วงหลังๆเนี่ยค่ะว่าตกลงเขามีข้อมูลลูกค้าสักคนไหมรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าดูทุกอย่างแล้วมีคนสรุปให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ในช่วงที่ผ่านมาผู้เสียหายทั้งหมดพยายามทวงถามความรับผิดชอบพร้อมขอเงินลงทุนจำนวนตั้งแต่หลายหมื่นบาทจนถึงหลายแสนบาทคืนมาแต่ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อชายคนดังกล่าวได้อีกจึงพากันรวมตัวเป็นตัวแทนผู้เสียหายอีกกว่า100 รายเข้าแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดฐานฉ้อโกงกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามไว้แล้วขณะนี้อยู่ระหว่างให้ผู้เสียหายรายอื่นๆเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนจึงสรุปสำนวนและออกหมายเรียกผู้ต้องหารายนี้ให้มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป ดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพฐานุตรางาผักแว่นรายงาน
อย่าไปเชื่อนะครับ หลอกเพื่อที่จะเอาเงินไปเพื่อที่จะเป็นกองเงินใหญ่ๆกอง